ล้ำหน้าโชว์
คุณผู้ชมครับ หลังจากผ่านไปในงาน Japan Mobility 2 วัน
ครับ
เราไม่เข้างานละ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
วันนี้วันที่ 3ที่เรามาจริงๆเราอยู่ญี่ปุ่นวันที่
ครับ
4
4ฮะ4 เข้า 5 เดือนถ้านับจริงๆวันที่8เรียกว่า5
4 5 5 5 วันแล้ว ใช่ใช่วันนี้เราก็เลยออกมาเที่ยวข้างนอกบ้าง
ครับ
มาทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับรถ
ครับ
ในญี่ปุ่นกันบ้างนะฮะวันนี้เราเช่ารถ
ครับ ครับ
เรามีรถโดยสารละ
ครับ
นะฮะแล้วก็นั่งกันมาเต็มพิกัดเลย 6 ชีวิต
ก็รถ6ที่นั่งไง
<laughs> เราเช่าอะไรมา
เช่าเซนต้าโตโยต้าเซนต้าตัวใหม่ฮะ
เซนต้าตัวใหม่ด้วยนะนี่คนไทยคนไหนตัวนี้ยังไม่มีในประเทศไทย
อยากได้กันอยู่ ถูกครับ
ต้องลุ้นว่าอินโดจะผลิตไหมแล้วเราจะได้ใช้ไหม
ถูกฮะ ครับ
นะฮะต้องลุ้นกัน ลืมบอกไปครับวันนี้พี่หลามหัวไม่ตั้งใช่ไหมครับนี่พี่หลามหัวไม่แหลม <laughs> ทำไมครับขี้เกียจครับมาหลายวันแล้วนะฮะแล้วก็อยากให้ทุกคนค่อยๆชินด้วยว่าพี่หลามจะค่อยๆทรงผมเตี้ยลงเตี้ยลงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะค่อยๆชินกันไว้เริ่มต้นได้วันนี้ วันนี้เราพามาที่แรกเลยเราพามาที่ Autobacs อยู่ตรงเขตไหนเนี่ยอันนี้
เดี๋ยวจริงๆจะเรียกต้องเรียกให้ชื่อเขาจะมีชื่อย่ออยู่ว่า
อะไรฮะ
APIT
APIT Autobacsshinonome นี่
คือจะบอกครับคุณผู้ชมพูดง่ายๆเลยจริงๆเมื่อวานเราอยู่ที่โตเกียวบิ๊กไซต์ใช่ไหมวันนี้เราเดินทางไกลมากครับ
ฮะ ฮะ ครับ
ขยับมาน่าจะประมาณโลเดียวฮะ
แต่เรามาด้วยรถไง
<laughs> มาด้วยแล้ว
แล้ววันนี้เรามาด้วยรถนะฮะไม่ทักหน่อยเหรอยืนเล่นมุกอยู่นี้ตั้งนานแล้ว
นะ เดี๋ยวว่าไม่จะชวนคุยให้ยืนนานๆนะคุณผู้ชม <laughs> ดูแล้ว
<laughs> ไม่ทักหน่อยเหรอ
ทางจะชอบ
อุตส่าห์ชงไว้ตั้งนานแล้วไม่ทักสักนิดหนึ่งอ่ะ
คือไพลอนนะฮะเขาเอาไว้วางกันรถนะ พี่หลามผมทำไมเมื่อยหรือยังไงผมไม่เข้าใจฮะ
พักอะเขาเรียกว่าพักไข่
อ๋อโอเค
เป็นที่พักไข่ไม่ใช่ที่พักใจ
โอเคฮะ แม่คนเรา
เราต้องมาถ่ายจริงๆคือตั้งใจจะมาพาไปเดินดูข้างใน Autobacs นะครับ
ครับ ครับ
ไอเราก็หวังดี
ครับ
เคยเห็นประธานโก้มาแล้วนะ
ครับ
เขาเคยมาทำแล้วถ่ายไลฟ์สดอยู่ในนั้นเลย
ครับ ครับ
เราก็หวังดีเดินเข้ามาถึงปุ๊บเราก็เข้าไปตรงแคชเชียร์เลยไปบอกว่าขอถ่ายวิดีโอหน่อยได้ไหมเขาบอกโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไม่ได้แต่ถ่ายภาพนิ่งได้
ครับ
ผมก็บอกมือถือได้ไหมมือถือได้ สักพักหนึ่งเดินมาบอก
ทั้งหมดนะ
มือถือก็ไม่ได้ภาพนิ่งก็ไม่ได้ผมบอกงั้นช้อปปิ้งกูก็ไม่ได้นะ
ทั้งหมด
<laughs> ถ้ามึงไม่ให้ถ่ายกูไม่ช้อปปิ้งนะ
ที่พูดเนี่ยช้อปปิ้งไม่ได้อะโดนไปเท่าไหร่แล้วฮะ
แต่ก็โดนอยู่ดีนี่หันไปดูลุงได้
ไม่รู้
นี่หันไปดูลุงได้ ลุงนี่จัดมาเต็มถุงเรียกว่าพวกเราเนี่ยเต็มถุงและเต็มถัง
ถุงก็ได้ไหม ถูกครับ
จัดกันเต็ม
ร้านแรกนะฮะร้านแรก
ๆนะมีอย่างเดียวที่อยากฝาก
เดี๋ยวจะมีร้านที่2และ 3ต่อ
มีอย่างเดียวที่อยากฝากบอกบางฮาผมเจอลังเก็บของท้ายรถพับได้ของมูเก้น
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
แต่เสียใจจริงๆครับขี้เกียจแบกกลับ อ่ะแล้วพอเขาไม่ให้ถ่ายเราก็เลยต้องมาถ่ายข้างนอก แล้วเราก็แอบถ่ายข้างใน
ครับ
แล้วก็เอาภาพ insert มาประกอบ
โอเค
Autobacs ข้างในเป็นไงบ้างเล่าให้ฟังดิ
ก็เขาต้องบอกว่าสวรรค์ของคนรักการแต่งรถจริงๆบอกแต่งรถเนี่ยมันอย่าไปคิดว่าต้องเป็นแต่งรถหนักๆโมรถแรงอย่างเดียวคือใส่น้ำหอมหน้ารถ
เดี๋ยว
ที่ใส่กระดาษทิชชู่
ไอ้แบบเนี้ย Autobacs บ้านเราก็มี
เอาก็เนี่ยเห็นแล้วนี่มีเหมือนกัน
แต่ที่นี่มันใหญ่กว่านั้น
แต่ว่าที่บอกว่าสเกลการมีมันเยอะกว่าใหญ่กว่าว่าอุปกรณ์
เยอะกว่านั้นครับ
camping outdoor ที่เรียกว่า glamping เนี่ย
โอ้โห
มีหมดร้านกาแฟก็มีนะมีสตาร์บัคหิวกาแฟมีสตาร์บัคนั่งอยู่ในร้านนะ
มีสตาร์บัคอยู่ในร้านเลยใช่
ขยับสตาร์บัคมีชั้น2มีชั้น2อีกครึ่งร้านขึ้นไปชั้น2เนี่ยอันนี้จะ
นี่
hard ละ
เป็นไง
คือต้องบอกว่าเป็นสำหรับคนที่รักการโมรถแบบระดับหนักละ
โอ้โห
คุณจะมีรถ
ขึ้นบันไดมาเจอนี่ก่อนเลย HKS
ถูกต้อง
เป็นโซน HKS นะครับซึ่งมีผลิตภัณฑ์ทุกอย่างของ HKS นะครับไม่ว่าจะเป็นท่อชุดอินเตอร์เทอร์โบท่อไอเสีย
ครับ โบออฟวาล
กรองอากาศดอกเห็ด blow off valve blow off valve ดูราคาเดี๋ยวผมถ่าย insert มาให้ดู blow off valve อย่างตัว Sequential 4 ตัวที่ผมใส่อยู่ในคุณสมรตัวนี้
ครับ ครับ
ที่นี่มีสีดำด้วยสวยมากนะฮะคิดเป็นเงินไทยแล้วเนี่ย
ครับ
26,000 เยนคิดเป็นเงินไทยประมาณ 5,000 กว่าบาท ถูกกว่าบ้านเรานะ
ค่าเงินตอนนี้
บ้านเราหมื่นกับ 500โหตอนนี้ยิ่งค่าเงินญี่ปุ่นน่ารักด้วยชุด HKS นี่มีขายยันเครื่องอ่ะ
ค่าเงินตอนนี้น่ารัก ครับ ครับ
เป็นเครื่องทั้งแต่
ครับ
<laughs> งชุดแต่งเลยมี
เมื่อกี้มีเครื่อง R35 ด้วยเขียนเลยว่าโม 3.8 ลิตร
นะฮะ ผมเห็นมีเครื่องอะไรนะของนิสสันอะไร V38 อะไรอ่ะ
หน้า R35 หน้า R35
นะตัวนะ V38 โอ้โห
ครับ
นะอลังการนะครับถัดไปมีอะไรอีกครับมีเบาะ
ก็มีเบาะ
โอ้เบาะ racing
ออกเสียงให้ถูกดิภาษาญี่ปุ่นเขาออกเสียงว่า
บลิโต
น่าหลายคนงงแล้วเบาะแล้วบิโต
นะ บอบลาย <laughs> แต่ว่าเราเรียกบอบลาย
นะเลคโลก็มีเลคโลก็มีที่นี่ก็มีหมด
ช่องอะไรนะที่เขาไปถามคนญี่ปุ่นว่าออกเสียงเมื่อวานนี้ที่มาดูช่องอะไรAuto Collectible เหรอ นี่น้องอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ ออกเสียงว่าบลิโตแต่จริงๆก็คือบลิตแหละภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่น
ก็
คือแบรนด์นี้มันเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นไง
เรียกให้เป็นญี่ปุ่นแท้ๆครับ
Recaro มีเพียบเลยรุ่นเก่ารุ่นใหม่คลาสสิกมีหมด
ครับ
มีตั้งแต่แสนกว่าเยนไปยันนู่นเลย
3-4 แสนเยนนะเบาะมี
ไป 3-4 แสนเยนเลยเรียกว่าเต็มเหนียวอลังการใช่ไหมฮะ
ครบมีครบ มีให้เลือกเยอะๆ จริงๆเมื่อกี้เราฝึกภาษาญี่ปุ่นวันละคำด้วยเหมือนกัน
<laughs> เป็นไงฮะ
เมื่อกี้อะไรนะบริสโตใช่ไหม
บริโต
คาสโก้อ่ะ ก็เรียกให้ถูก
คุสโกคุสโกคุสโกเย้
นะฮะมี วันๆเราจะฝึกภาษากันอยู่อย่างเงี้ยครับเรามีกันข้างบนเมื่อกี้เดิน
นี่ คิวโกคิวโก
มีหมด ไม่ใช่
หน้าคมผมงามจ้องตากะโฮ
อย่างนั้นแล้วเนี่ยไปเดินชิบูย่า
คือไหนๆก็โตะกันหมดแล้วไงเราก็สาวบางโพไปเลย
ไปเดินชิบูย่าดีกว่าอย่างนั้น โซนนู้นนี่อะไรเงี้ยฮะฮาจูกุ
ถัดมา ถัดจากเบาะพวกเบาะ racing ทั้งหลายแหล่ก็จะเป็นของแบรนด์ต่างๆ
ครับ เป็นของแบรนด์คือแบรนด์คำว่าก็แบรนด์เฮดก็แบรนด์ไม่ใช่อย่างนั้นคำว่าแบรนด์ในที่คือโมนิสันก็จะเป็นฝั่งนิสสันฮอนด้าจะเป็นฝั่งฮอนด้า
นี่
ซูบารุอะไรเงี้ยหรือซูซูกิเงี้ยก็จะมี
มิตซูบิชิมีแรลลี่อาร์ต
ฮะ
นิสสันมีนิสโมโตโยต้ามี TRD นะฮะ
มี GR ตอนนี้ GR
GR ของแต่ง GR โอ้เยอะเยอะเลยนะครับแล้วก็อย่างทางฝั่ง
ครับ
Honda ก็จะมีโอ้มีพวงมาลัย Spoon ด้วย
นะ
พวงมาลัยมูเก้น
เมื่อกี้มีคนเกือบโดนอ่ะเกือบโดน
49,000 เยนไม่ได้ตังค์ผมหรอกผมชอบไอ้พวงมาลัย DC2 แล้ว
อ๋อโอเค
<laughs> จับสบายแล้ว จับสบายแล้วนะฮะแต่อยากได้หูลาก
หูลากเมื่อกี้ไป
หูลากที่เป็นไอ้ไนลอนอ่ะ
คือ หู ลากที่เป็นสีสีอะหูลากไข่กับรถมาที่เป็นหมุนเกลียว
เฮ้ยอันนี้อย่าพูดเยอะไม่มีอินเสิร์ต
คือที่เห็นเนี่ย
<laughs> ไม่ได้ถ่ายไว้
ไม่เขาเล่าให้ฟังไงเล่าให้ฟังคือมันอยู่อีกโซนหนึ่งคือเข้าไปดูฮะหูลากแต่ว่าหูลากไม่ใช่ฮอนด้านะ
ฮะ ฮะ
ไปดูหูลากนู่นน่ะเฟียสอาบาร์
เฟดาบาสหูลาก 70,000 กว่าเยน
ก็ตามยี่ห้อตามแบรนด์นี่ตามแบรนด์นี่ นะ
<laughs> ตอนเราจอดรถมีเฟียส131อาบาสด้วย
เนี่ยมีบัสไปแล้วมั้งไปแล้ว
ชุดแต่ง ผมถ่ายไว้ ชุดแต่งอาบาสสวย
คือที่นี่ก็ดีนะเนาะลืมเลยพูดแล้วข้างในเสร็จแล้วข้างในประมาณนี้
ครับ
องค์รวมที่เนี่ยเขามีศูนย์ดูแลรักษาซ่อมบำรุงรถมีเปลี่ยนยาง
เป็นยางมี
หน้าหนาวเป็นยางสโนว์เขามีขาย
นี่ผมถ่ายภาพไว้แล้ว
และสำคัญครับ ที่เนี่ยมีที่ล้างรถขายรถเมื่อไหร่ขายรถธรรมดาใครก็ขายได้ที่ล้างรถเด็ดกว่าคือไม่ว่าคุณจะขับรถแพงขนาดไหน
ขายรถ มีที่ล้างรถใช่ ฮะ
คุณจะขับเมื่อกี้มี R35 มา
ใช่
ล้างเองฉีดกันอยู่ฉีดอยู่คราวก่อนมาเฟอร์ฉีดกันสนุกสนาน
<laughs> ล้างเอง
แต่ที่เด็ดกว่าครับ
ฮะ
วันนี้ไม่น่าเห็นคราวที่แล้วผมมาเมื่อตอนต้นปี
อะไร
กำลังฉีดเลยครับ ขาว พูดได้คำเดียวขาว
อะไร
รถ
ไม่บอกอะจะได้ถ่ายไว้นี่ R35 ผมไม่ถ่ายไว้นะ
เดี๋ยว คราวนั้น
อ๋อคราวนั้นอ๋อไม่ทัน
คือจะบอกว่า เมื่อกี้ล่ำ handsome ไม่ใช่แนวเราต้องดูเดินมาน่ารักแต่
<laughs>
จะบอกว่าน่ารักอะขับ S15 ขับ S15 มาจอดล้างรถ
นี่
ขาวขาว
นะฮะประมาณนี้ครับสำหรับ Autobacs
ครับ
นะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปเคลียร์กับเจ๊ข้างบนก่อนทำไมประธานโก้ถ่ายได้
เขารู้จักกัน
เดี๋ยวกลับขึ้นไปเคลียร์ก่อน นะ
อย่าเพิ่งไปเคียงนั้นอย่าเพิ่ง
ทำไมฮะ
มาที่นี่ยังไม่หมดนะ
ทำไม มีอะไรอีก
มีสวรรค์สำหรับคนแต่งรถมอเตอร์ไซค์
เอ้ยมีโซนมอไซค์อีก
ลิโคแลนด์ เรามีโซนอีกโซนหนึ่งอยู่ข้างๆกันนะอยู่ข้างๆกันลิโคแลนด์ขายอุปกรณ์ตกแต่งมอเตอร์ไซค์
โอเค
riding gear
นี่ไง ตากล้องของเราเนี่ย
นี่ครับ
ว้าวุ่นไปหมดแล้ว
อย่าว่าเขาเลยผม
นะนักขับมอไซค์
ก็โดนทุกรอบที่มาผมก็โดนทุกรอบที่มาเดี๋ยวไปดูลิโคแลนด์ต่อ
<laughs> เดี๋ยวเอางั้นเดี๋ยวไปละลายซับใน ของแต่งมอไซค์กัน
ใช่ครับ
ไป
ไปครับ
โอเค นี่ผลิตภัณฑ์ของคนไทยมาโด่งดังไกลถึงญี่ปุ่นนะครับ
YS ครับ
YSS นะครับนี่เราอยู่ตรงข้ามกับโอลินเลยคู่แข่งเขาเลย
แล้วดูความตรงข้ามนะว่าอะไร
คู่แข่งเขาเลยครับโอลินนี่เป็นไงสุดยอดไหมนี
มาเต็มเหนียวแล้ว โอลิน่นะหรือถ้าโอลินอาจจะงบไม่ถึงไล่ลงมาผมว่าก็แพงพอกันนะ
นะฮะโอ้โห อันนี้ยี่ห้ออะไรไนตรอน
คือจริงจะดูราคาแล้วก็แพงพอกันนะกับโอลิน
เขาน่าจะเป็นเครือเดียวกันปะ
เขาเป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งอีกแบรนด์หนึ่ง
อีกแบรนด์หนึ่งใช่ไหมนี่ฝั่งนี้
หรือนี่ก็ไฮเปอร์โปร
อันนี้อะไรฮะ
ไฮเปอร์โปรฮะ
ไฮเปอร์โปรโอ้โห
นี่ฮะมาดูนี่สาวกมอไซค์รู้จักผมว่าไม่มีใครไม่รู้จักค่าย
นี่ คนขับมอไซค์กรี๊ดอ่ะมาช็อปเนี้ย
สีม่วงเนี่ย
กรี๊ดอ่ะกรี๊ดอ่ะนะ
นะ มาดูฮะ riding gear เครื่องแต่งกายก็มีครับ
นี่
มอไซค์ไฟฟ้าครับเอาไป
มอไซค์ไฟฟ้า
กระดึกกระดึกเล่น
โอ้เท่เลยเท่เลยคันนี้สุดยอดแล้ว
หมวกไหมหมวกอะไร
เนี่ยผมชอบหมวกทรงนี้เนี่ยทรงนี้มันใส่สบายมาก
AGV ฮะ AGV
ใช่ใช่ โอ้โหนี่เป็นไงตอนนี้ตากล้องเราว้าวุ่นไปหมดแล้ว
คือพี่ก็เดินดูเร็วครับตากล้องจะได้มีเวลาซื้อของ
ใช่ เดี๋ยวจัดให้ครับเดี๋ยวจัดให้
ผมพูดสั้นๆนะพี่ก็เดินเร็วๆ
แป๊บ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 พาดูนี่พามาดูกิจการที่ผม วางจำหน่ายทั่วโลกนะครับทุกคน
มีกระเป๋าไทชิ
อาจจะเคยเห็นแล้วนะครับนี่ครับ
นะผลิตภัณฑ์ของพี่หลามครับ
นี่คือหมวกกันน็อกยี่ห้อผมเอง นะฮะ
เดี๋ยวเลิกทำเครื่องดูดฝุ่นแล้ว
เครื่องดูดฝุ่นก็มี
<laughs> บิวตี้ทำผมอะไรเงี้ยไดร์เป่าผม
beauty salon ก็มี หมวกกันน็อกเราก็มีเป็นไงสุดยอดไหม
ไม่ธรรมดา
อย่างดี
ถามนิดนึงฮะ
ใครเชื่อออกลูกเป็นลิง
ถามนิดนึงฮะอันนี้ไม่ทำอะไร
หมอนรองก้นสำหรับคนเป็นริดสีดวงทวาร
ไม่น่าถามเลยไม่น่าถามเลยได้ความรู้มากนี่น่ารักน่ารักพี่หมอสนุปปี้
อะไรฮะ เฮ้ยผมชอบยี่ห้อนี้หมวกยี่ห้อนี้
เบล
ไม่ได้คนญี่ปุ่นต้องออกเสียงว่าเบลลุ
ออกเลยว่า โอ้โห
นี่เบลลุ
ว่าแล้ว ออกกันให้ยาก
แต่เป็นหมวกกันน็อกที่ดีจริงๆใส่ดีจริงๆชอบชอบชอบมากส่วนอันนี้คืออะไรครับอันนี้หมวกอะไรครับ
หมวกนี่ฮะเนี่ย
อันนี้หมวกอะไรฮะ
หมวกอะไร
อะไรล่ะหมวกอะไรนะ
ก็อะไรอ่ะ ก็อะไรอ่ะ
ก็ถามว่าหมวกอะไร
ก็อะไรอ่ะ
จะตอบดีๆไม่ได้ไงคนเราว่าหมวกอะไร
สั้นๆจบไปเรียกอะไรอีกแล้วกันจะได้จบ
คุยกันดีๆไม่ได้เหรอหมวกอะไร ก็บอกว่าหมวกอะไรไม่ยอมตอบถามก็ไม่ยอมตอบ
เลิกดูอะไรอ่ะดูท้ายเดี๋ยว AGV จะได้ไม่ต้องเถียงกันว่ามันหมวกอะไร โชเอกก็มีฮะโชเอกก็มี
ใช่ใช่
โชเอกลายเรโทรไม่สไตล์เรโทร
นี่อย่างนี้ชอบอย่างนี้ชอบ
เหมือนอันนี้เหมือนซิมสันนะหน้าตาโชเอกตัวนี้ ทรงคุ้นๆเยอะมากครับ
โอ้โหของแต่งมอเตอร์ไซค์เยอะมาก อ่ะให้คุณผู้ชมดูเป็นไฮไลท์ดีกว่าดูแบบรวมๆดีกว่านะเราไม่รู้จะพูดยังไงชุด
อันเนี้ย
แต่งของแข่งตัว
อุปกรณ์ safety riding gear รถอยู่ฝั่งนู้นของโมรถมอไซค์อยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวไปดูให้ตากล้องพาไปดู
โอเคเดี๋ยวให้ดูไฮไลท์คร่าวๆแล้วเดี๋ยวเราปิดคลิปไปก่อนเลย
ครับ
ที่ Autobacs กับที่ลิโคแลนด์
ลิโคแลนด์
ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวให้ดูภาพไฮไลท์ตอนท้ายปูเพลง
ครับ ใครมาโตเกียวว่างๆไม่ได้มีแค่อุเอโนะยัง
อยู่แถวไหนอยู่แถวไหน
มีโซนนี้อยู่ฮะ ไดบะ
ต้องข้ามเรนโบว์บิดมา
ใช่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 
หรือลอดอุโมงค์มา
ลอดอุโมงค์มาก็ได้ครับมาฝั่งเกาะที่เขาบอกเป็นเกาะถมทะเลเนี่ยตรงนี้ใกล้ๆกับ
ครับผม ครับ
โตเกียวบิ๊กไซต์
ครับ
ห่างมานิดเดียวใครมาตลาดปลาอันใหม่ที่แทนซึกิจิได้อะที่นี่ก็ใกล้ๆกันห่างกันอยู่รัศมีโลเนี่ยแถวเนี้ย
อยู่ใกล้นั่นเลย โอเคประมาณนี้ครับ
นะครับ
ล้ำหน้าโชว์